สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ ก็ รอปล่อยนะครับ แล้ววันนี้เขาก็ปล่อยปล่อยรถออกแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับจะพามาดูว่าเราทำงานขั้นตอนการทำงานของเรามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เขา นะครับ เอาใบงานนะครับ มาคืนให้เราแล้วนะครับ นะครับ พร้อมกับค่า ค่าเดินทางนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้เรานะครับ เราก็ จะออกเดินทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูครับว่า หลังจากที่เขาปล่อย มาปล่อยตู้แล้ว เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ จะได้รู้ว่าเออเราทำงานกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับสตาร์ทรถไว้ก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องนะครับอ่ะ ก็เราก็จะสตาร์ทรถไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ลมมันเต็มนะครับ เราก็ไปเก็บสายนะครับ ไปเก็บสายเก็บของ นะครับของเรานะครับ เพื่อ เดินทางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็ เราก็ได้เช็คนะครับ ในส่วนของเครื่องไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูน้ำดูน้ำกัดดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเก็บสายนะครับ อ่า เก็บสายของเรานะครับ พวกปลั๊กไฟอะไรพวกนี้นะครับ สวิตช์ก่อนแล้วก็เก็บสายนะครับ อืม นะครับ เราก็ ม้วนสายของเราเก็บนะครับ ก็คือ เราก็ถ่ายอุณหภูมิแล้วนะครับ เวลาถ่ายอุณหภูมิเสร็จนะครับ เราก็ มาเก็บสายของเรานะครับ เมื่อกี้ลืม ถ่ายให้ดูตอนขึ้นไปถ่าย นะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับ ก็สายเอาสายนี้นะครับ เสียบนะครับ แล้วก็เอาสายนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ ซึ่งสายนี้นะครับก็จะ จับนะครับ อ่า สายนี้ เออ สายนี้ก็ต้องเก็บให้ดีนะครับ สายนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้หย่อนนะครับมันจะตัวสัมผัสกับเกาะกลางได้นะครับ นะครับเราต้องมัดไว้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับเครื่อง gen นะครับ อ่า ไฟนะครับก็จะอยู่ระดับนี้นะครับถูกตั้งไว้แล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็สวิตช์ อ่า สวิตช์แล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูอุณหภูมินะครับก็คือ เราก็จะถ่ายอุณหภูมิพวกนี้นะครับส่งนะครับแต่ว่าเราเราถ่ายก่อนนะครับเราถ่ายก่อน ไปแล้วนะครับ ถ่ายเพื่อส่งงานนะครับ แล้วเราก็จะมาถ่ายอุณหภูมิ นะครับตัวนี้เพื่อส่งงานนะครับ ถ่าย supply ก็คือ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือ supply นะครับ แล้วก็ return return เราจะกดปุ่ม นะครับเราจะปุ่มข้างในนะครับ อันนี้ นะครับอันนี้เรากด return เพื่อดูอุณหภูมิข้างในนะครับหลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปนะครับส่งนะครับส่งเข้ากลุ่มเพื่อรายงาน นะครับก่อนออก จากแผงนะครับ อ่าทีนี้ นะครับเราก็ดูเว้นนะครับเว้น เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปถ่ายในส่วนของอ่า หลังตู้นะครับถ่ายพวกซีลนะครับ ถ่ายรูปซีล รูปหลังตู้นะครับ ซึ่งเราถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็เราก็ส่ง นะครับส่งเข้ากลุ่มไปนะครับ เพื่อรายงานนะครับ แต่ตอนนี้เราไปเก็บสายไฟก่อนนะครับ ครับ เก็บของนะครับ อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกนะครับเราก็จะตรวจเช็คยางของเรานะครับ นะครับถึงพวกนี้ เราก็จะตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะออกเดินทางนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ จะส่งรูปนะครับ ส่งรูปอุณหภูมิที่เรา นะครับถ่ายนะครับ แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มนะครับเพื่อรายงานแล้วก็เราก็จะเดินทางนะครับ ล้างมือ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในการทำงานของเรานะครับ ทีนี้เราก็ นะครับ รายงานอุณหภูมินะครับ ว่าเราได้ออกเดินทางแล้วนะครับ เราก็ นะครับ เมื่อเราเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ อ่าส่งนะครับ ส่ง ภาพที่เราถ่ายนะครับ พวก สินค้านะครับ เบอร์ซีลตัวซีล แล้วก็รูปต่างๆนะครับ ส่งเข้า นะครับ มันก็จะมีซีล แล้วก็อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิหน้าตู้ แล้วก็ภายในตู้นะครับ หรือว่า supply แล้วก็ return นะครับ ส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ รายงานออกว่าเราได้ออกเดินทางแล้วนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะออกเดินทางครับ ก็การทำงานก็มีประมาณ แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ